วันนี้นะครับ เราจะไปเซอร์ไพรส์มือ ซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่ นานจะแล้วเครื่องนั้นเดี๋ยวพาไปดูเครื่องเก่ามากขนาดไหนถึงทำไมถึงต้องซื้อให้ใหม่ นี่นะครับ โทรศัพท์เครื่องเก่า เห็นมันแตกเนี่ยคือว่าตอนแรกมันยังใช้ได้อยู่แต่ที่ซื้อให้ใหม่เพราะว่านี่เปิดไม่ติดแล้ว เปิดแล้วก็ไม่ติด ก็เลยซื้อให้ใหม่ นี่ครับ พ่อแม่ซื้อโทรศัพท์มาให้นะ โทรศัพท์ร้านมันปิดอ่ะ ไม่มีพ่อแม่ซื้อมาให้ นู่นอะไรนะ
เย้
เจอ
ครับ
เจอไหมทำยังไงก่อน
ขอบคุณครับ แล้วผมจับตั๊กแตน
ครับเป็นเด็กดีนะครับ เล่นรู้เวลานะ โอเคครับผมรักพ่อไหม
นะครับ
รายกาจ